อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับซ่อมบอร์ด อ่าอ่า อี จี เอส นะครับที่จริงตัวนี้มันไม่ใช่ อี จี เอส นะด้านหลังน่าจะเขียนว่า ดี วาย ศูนย์ศูนย์สอง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่นะครับหลักการทำงานหรืออุปกรณ์ขาทุกอย่างเหมือนกันกับ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับอ่าก็ผมจะเรียกมันว่าบอร์ด อี จี เอส แล้วกันนะครับเพราะว่าเรียกกัน อ่าติดปากนะครับเรียกกันจนเคยชินแล้วนะครับ ทีนี้นะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ ซี พี ยู เสียนะครับ ไอ อาร์ ช็อตนะครับแล้วก็ ซี พี ยู เสียด้วยนะนี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูกัน นี่นะครับเห็นไหม ตัวเดิมมันนะครับ ที บี อี จะลบเบอร์ทุกตัวเลยลบแม้กระทั่ง ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับสองตัวช็อตนะครับแล้วก็ ซี พี ยู นะครับนี่ตอนนี้เตรียม ไอ อาร์ ไว้เปลี่ยนแล้วนะครับ ซี พี ยู ได้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม ซี พี ยู เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถ้าเสียหนักขนาดนี้บางคนนะครับ จะเปลี่ยนยกทั้งบอร์ดเลยเอาบอร์ด อี จี เอส มาใส่บ้างนะครับ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สาม บ้าง อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง มาแทนบ้างนะครับแต่นะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนบอร์ดสักเท่าไหร่นะครับเพราะบอร์ดเดิมมันจะมีระบบบางระบบที่ว่าเขาเซตมากับตัวบอร์ดของมันแล้วนะครับอาจจะเป็น โอ overload current นะครับอาจจะเป็นกระแสตัวจับนะครับเพราะฉะนั้น ค่าอุปกรณ์บางตัวนะครับเขาทำมา match กับบอร์ดกับเครื่องเขาแล้วนะครับไม่จำเป็นผมจะไม่เปลี่ยนตัวนี้นะครับถามว่า อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง เอามาใส่แทนได้ไหมใส่แทนได้เลยนะครับอันนี้ตอบเลยว่า ใส่แทนได้เลยทำขาให้ตรง กันแล้วก็ใส่แทนได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกไม่จำเป็นผมจะไม่เปลี่ยนบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นซ่อมได้ก็จะซ่อมนะครับ อตอนนี้อย่างที่บอกเปลี่ยน ซี พี ยู ไปแล้วนะครับ เปลี่ยน ซี พี ยู อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ที่ลงโปรแกรมแล้วนะครับไม่ใช่ ซี พี ยู ตัวเปล่านะตัวนี้ลงซอฟต์แวร์มาแล้วนะครับก็เปลี่ยนได้นะทีนี้พอเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องตรวจวัดสัญญาณนะครับโดยการวัดสัญญาณมันจะอยู่จุดนี้ อ่าเห็น R ผมจะพยายามถ่ายนะผมใช้มือถือมันก็เลยสั่นหน่อย อาร์ ห้าหนึ่งสอง สี่ตัวนะครับ จุดหัวนะครับฝั่งซ้ายมือก็คือจุดวัดสัญญาณนะครับ นี่วัดสัญญาณหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มันจะต้องมีสัญญาณพันออกมานะครับถึงจะพร้อมที่จะใส่ เอ่อ ไอ อาร์ เอ่อ ไอ อาร์ ที่เป็นไดตัวนี้นะครับ ถ้าสัญญาณยังไม่พร้อมนะครับ เราใส่ตัวนี้ไม่ได้นะเราต้องเทสสัญญาณก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ วัดสัญญาณให้ดูนะครับ ถ้ากล้องไม่โฟกัสหรือโฟกัสแบบวืดวาดก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมป้อนไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดแล้วจะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้ไฟตรงนี้ติดแล้ว เห็นยังไงเราไม่เห็นอ่านี่เห็นไหม แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี แดงตรงนี้ติดแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นติดแช่ไม่ได้เป็นกระพริบเนาะทีนี้ผมจะวัด รูปคลื่นให้ดูกันนะครับ เห็นไหม นี่มันไม่โฟกัสอ่านี่เห็นไหมครับ สัญญาณออกแล้วจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่ง ทีนี้จุดที่สอง สัญญาณออกเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นความถี่สูง ทีนี้จุดที่สาม นี่จุดที่สามสัญญาณเป็นแบบนี้นะครับสัญญาณความถี่ต่ำห้าสิบเฮิรตซ์นะครับจุดที่สี่นะครับ นี่สัญญาณก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่จุดที่สี่ นะครับสัญญาณก็เป็น แบบที่ถ่ายให้เห็นเมื่อกี้นะครับ ถ้านะครับ สัญญาณออกมาครบนะครับทุกจุดแบบนี้ นะครับสัญญาณออกมาครบแบบนี้ก็แสดงว่าพร้อมที่จะ เข้า ใน ไอ อาร์ ได แล้วนะครับนะ ไอ อาร์ ได ก็คือตัวนี้นะ สองตัวนี้นะครับสัญญาณมารอแล้วนะครับใส่ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับก็คือใช้งานได้เลยนะครับใส่ตัวนี้กลับเข้าไปแล้วก็บอร์ดก็พร้อมที่จะทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชิปสองตัวนี้บางทีก็มีเสียเหมือนกันเพราะฉะนั้นเปลี่ยน ไอ อาร์ กลับเข้าไปแล้วชิปสองตัวนี้นะครับก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าเสียหรือว่าช็อตอยู่ไหมแต่บอร์ดนี้เบื้องต้นผมเช็คแล้วสองตัวนี้ไม่เสียนะครับผมเพราะฉะนั้นใส่ ไอ อาร์ กลับเข้าไปนะครับเช็ค gate ได้นะครับ R ขา gate Zener ขา gate ตรงนี้นะครับเช็คเสร็จถ้าไม่เสียก็พร้อมที่จะใส่ ไอ จี บี ที แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ test สัญญาณแล้วก็ test load ต่างๆนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ทำให้ดูเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็จะทำการซ่อมต่อนะครับมาอธิบายการเปลี่ยน ซี พี ยู นะครับบอร์ด egs ศูนย์ศูนย์สอง ให้ดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ